ในไลฟ์สด
ไอ้ยะ
สวัสดีครับ
อุ้ยขอไปใส่แว่นหล่อได้ไหม
โอเค
เอาไม่มีเขาสวัสดีครับไลฟ์สดไปลงไหนครับ
สวัสดีครับ ร้านกาแฟร้านใหม่แถวสารพีบรรยากาศดีมาก
สารพี
โดยเฉพาะ
ติด ติดกับสันติจักรสันติสุขครับผม
ติดกับสันติสุขเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คอินไม่ต้องกลัวตามเจอแน่
เป็นลงแอคคอเล็กนะแอคคอเล็กร้านที่เก่าเราคอเล็กเชียงใหม่
อยู่ ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกันเราอยู่ตรงนี้อ่าแนะนำร้านหน่อยพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อร้าน เอ็น สิบแปด Coffee ครับผม
เอ็น สิบเอ็ด
เอ็น สิบแปด Coffee
เอ็น สิบแปด Coffee
เนี่ยครับผมตอนนี้ครับ
อ๋อบรรยากาศดีมากใครอยู่แถวนี้ลองแวะมา
ร้านสวยมาก เนี่ยครับ
อากาศดี อากาศดีอากาศดีครับพี่แนะแนะนำก่อน
แบบนี้ เราจะแต่งสไตล์เราจะที่
แนะนำแนะนำร้านเป็นยังไงบ้าง
ของของ ร้านของเราจะมีอ่า มี coffee and cake and bakery เป็นแบบ homemade นะครับ วัตถุดิบที่เราทำก็จะเป็นแบบ พรีเมียมหมดเลยเราเราทำที่นี่ทุกวันใหม่ทุกวันสดทุกวันแล้วก็เราจะเน้นไม่หวานครับผม
พรีเมียมหมด อืม ทำเองด้วยโอเคใส่ใจทุกก้อน
ใส่ใจทุกก้อนแล้วก็ของเราจะมีอาหารนานาชาติ
ครับ
ไทยนานาชาติแล้วมีโฮมสเตย์แล้วก็จะมีชูชิครับผม
อ๋อมีโฮมโฮมสเตย์ด้วยแล้วมีมีซูชิด้วย
ครับผมข้างบนชูชิด้วยครับ แล้วอนาคตก็จะมีห้องจัดเลี้ยงด้วยครับ
อนาคตมีห้องจัดเลี้ยงด้วยอ่าบอกเบอร์ติดต่อ
ก็ติดต่อ
เบอร์อะไรจำเบอร์ไม่ได้
อยู่ข้างล่าง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวติดตามมาได้ทางเช็คอินก็ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คอินแล้วก็จะ
ครับผมเช็คอิน ทางเพจของ เอ็น สิบแปด Coffee ก็ได้ครับสวยมากครับผม
เอ็น สิบแปด Coffee โอเคบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดี
สวยมาก
สวยมาก
ผมจะนั่งข้างล่าง
อันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะแต่งไม่เสร็จก็
ห้องแอร์ นี่ยังแต่งไม่เสร็จนะอ่าอ่าเจ้าของสวยมากเห็นบอกว่าเจ้าของสวยมาก
สวยเป็นสวยใจดีน่ารักครับผมครับผม
สวยใจดีน่ารัก อืม จ้างเงินเดือนเป็นหมื่น
อุ้ยอ่าก็
หลายหมื่น
แล้วแล้วแต่เนาะคือตอนนี้เรายังค่อยเป็นค่อยไปอยู่ครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่อ๋อโอเค
ครับผม ช่วยเหลือกันไปครับผมยังใหม่อยู่
โอเคแล้วบาริสต้ามาจากไหน
อืมก็ น้องๆคนคนคนเหนือเนี่ยครับผม
อ๋อโอเค
ครับผม
ก็บาริสต้าก็มีฝีมือขอบคุณครับพี่
ครับผมขอบคุณครับคุณครับขอบพระคุณมากครับ
มีฝีมือครับขอบคุณครับ เอ่อบรรยากาศดี ก็จริงๆเมื่อกี้จะลงไปนั่งข้างล่างเนาะ โอเค น้องเขาแนะนำว่าพี่ขึ้นมาข้างบนไหมบรรยากาศดีกว่าอ๋อมีข้างบนด้วย ถ้าใครชอบบรรยากาศใหม่ๆแปลกๆเนาะคือเก๋ๆดีเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ให้ดูนะว่าเอ่อเป็นยังไง บรรยากาศดีวิวดีครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับด้านให้ปุ๊บ ให้ชมวิว นี่ครับมีโฮมสเตย์ ทำร้านได้สวยมากน่ารัก น่ารักอยู่น่ารักอยู่ครับ อืมน่ารักดี บรรยากาศข้างนอกเนาะ ข้างบนข้างบน ถ้าใครอยู่เชียงใหม่อยู่แถวๆนี้ลองลองแวะมากัน เนาะ อ่าสวัสดีครับน้องปูสวัสดีครับน้องกุ้งเป็นยังไงบ้างอากาศโคราชเป็นไงบ้างอืมเชียงใหม่อากาศยังยังเย็นสบายอยู่แล้วที่นี่น้องเขาเพิ่งเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เอง บรรยากาศดีแล้วก็พนักงานอัธยาศัยดีใช้ได้ดีอืม โอเคถ้าใครมาเชียงใหม่ลองแวะมาที่นี่มีโฮมสเตย์แล้วมีอาหารนานาชาติด้วย ร้านที่จอดรถสะดวกสบาย หาหาก็ไม่ยากครับเดี๋ยวจะเช็คอินไว้ให้นะครับถ้าใครมาเชียงใหม่ลองแวะมาดูกันสวัสดีครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนแล้วทำงานแป๊บหนึ่งสวัสดีครับ